ถ้าแบตหมดเนี่ยนะครับ คุณจะซื้อ S25 เลยไหมนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่เป็นของ S24 นะครับนะกำลังจะเป็นรุ่นที่เป็นเก่าไปนะครับทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับสำหรับ Samsung เนี่ยนะครับเขาก็จะเปิดตัวนะครับนะจัดงานนะ Galaxy Unpacked นะครับที่ซานโฮเซแคลิฟอร์เนียนะครับนะกำลังจะเปิดตัว S25 Series นะครับอย่างเป็นทางการนะครับ โดยจะถ่ายทอดสดนะครับให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ S25 Ultra เนี่ยนะครับนะจะมาพร้อมกับหน้าจอ Dynamic นะครับ AMOLED 2X นะครับขนาด 6.9 นิ้ว ความละเอียดนะครับ เรียกกันว่า QHD Plus นะครับรองรับอัตรา refresh เนี่ยที่ 120 Hz ครับทุกคนนะ ขับเคลื่อนด้วยชิปนะครับ Snapdragon 8 Elite นะครับ โอ้ มันเจ๋งมากครับทุกคนนะ ตัวใหม่ล่าสุดที่เรียกว่าทรงพลังเนี่ยมากกว่าเดิมเนี่ยถึง 45 เท่า ว่ากันอย่างนั้นนะครับ กล้องเนี่ยนะครับเรียกได้ว่า 200 เมกะพิกเซลนะครับ พร้อมเลนส์ซูมนะ 5x และ 3x นะฮะให้ภาพระดับที่คมชัดทุกสถานการณ์นะครับ มาที่แบตเตอรี่นะครับ ว่ากันว่าอยู่ที่ขนาดเนี่ย 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จที่เร็วนะครับ 45 วัตต์นั่นเองนะครับนะ อันนี้นะครับเรียกได้ว่ามาพร้อมกับ AI สุดล้ำนะครับ จุดเด่นของ S25 เนี่ยฮะก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า AI ที่แปลภาษาแบบเรียลไทม์การสรุปข้อความอัจฉริยะ และจะมาพร้อมกับ AI Agent อันเนี้ยว้าวจริงนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับนะ ราคาเนี่ยนะครับเรียกกันว่าน่าจะมีโปรโมชั่นเนี่ยสุดคุ้มพิเศษนะครับสำหรับใครที่กำลังที่จะสนใจเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ S24 นะทุกคนนะ ส่วน S25 เนี่ยกำลังจะมาเนี่ยในเร็วๆนี้แล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยนะครับชอบนะ S24 หรือว่า S25 เนี่ยครับลองคอมเมนต์กันดูนะครับ